เอตทคคะในทางพระพุทธศาสนาหมวดภิกษุณีเสนอตอนที่หพระนันทาเถรีเอตทคคะในฝ่ายผู้เพ่งด้วยฌานพระนันทาเถรี เป็นพระธิดาของพระเจ้าสุโธธนะกับพระนางมหาประชาบดีโคตมีเป็นพระกนิษฐภคกินีของเจ้าชายนันทะพระนามเดิมว่านันทาแต่เพราะนางมีพระสิริโฉมงดงามยิ่งนักน่าทัศนาน่ารักน่าเลื่อมใสพระประยุรญาตยึงพากันเรียกว่ารูปะนันทาบ้างอภิรูปานันทาบ้างชนบทกระยาณีบ้างเมื่อเจ้าชายศิทตถะ อุนับเนื่องเป็นพระเชษฐาของพระนางเสด็จออกบรรพชาเรตัดสรู้เป็นพระสัพพัญูพุทธเจ้าแล้วเสด็จมาโปรดพระประยุรญาติณพระนครกบิลพัทเทศนาสั่งสอนให้ได้บรรลุมรคผลตามวาสนาบารมีทรงนำพาสากยกุมารทั้งหลายมีพระนันทะพระราหุลและพระพัทยะเป็นต้นออกบรรพชาครั้นการต่อมาพระเจ้าสุโธทนะ มหาราชพุทธบิดาเสด็จเข้าสู่พระนิพพานแล้วพระนางมหาประชาบดีโคตมีพระมารดาและพระนางยโสธราพิมพาพระมารดาของพระราหุลต่างก็พาสากิยกุมารีออกบรรพชาในพระพุทธศาสนาด้วยกันทั้งสิน้นนางจึงมีพระดำริว่าเหลือแต่เราเพียงผู้เดียวประหนึ่งระยตขาดมิตรจะมีประโยชน์อะไรกับการดำรงชีวิตในคารวะวิสัย สมควรที่เราจะไปบวชตามพระประยุรญาติผู้ใหญ่ของเราจะประเสริฐกว่าเมื่อพระนางมีพระดำริดังนี้แล้วจึงจัดเตรียมผ้ากาสาวพัดเสด็จไปสู่สํานักพระมหาปชาบดีโคตมีเทรีกราบแทบเทา้ากล่าวขอบรรพชาอุปสมบทพระเทรีก็โปรดให้บรรพชาตามปรารถนาแต่การบวชของพระนางนั้นไม่ใช่บวชด,ด้วยความศรัทธาแต่อาศัยความรักในหมู่ญาติจึงออกบวช ครั้นบวชแล้วพระรูป,ปนันทาเถรีได้ทราบว่าพระพุทธองค์ทรงตำหนิติเตียนเรื่องรูปกายจึงไม่กล้าเข้าไปเฝ้าพระศา,าสดาเพื่อรับพระโอวาทเมื่อถึงวาระที่ตนจะต้องไปรับพระโอวาทก็สั่งให้ภิกษุณีรูปอื่นไปรับแทนพระบรมศาสดาทรงทราบว่าพระนางหลงมัวเมาในพระสิริโฉมของตนเองจึงตรัสรับสั่งว่าต่อแต่นี้ไปภิกษุณีทั้งหลาย ต้องมารับโอวาทด้วยตนเองจะส่งภิกษุณีรูปอื่นมารับแทนไม่ได้ตั้งแต่นั้นพระรูปานันทาเทรีไม่มีทางอื่นที่จะหลีกเลี่ยงไปได้จึงจำเป็นและจำใจไปรับพระโอวาททั้งทั้งที่ไม่ปรารถนาไปเฝ้าพระบรมศาสดาพร้อมกับภิกษุณีทั้งหลายแต่ไม่กล้าแม้กระทั่งจะนั่งอยู่แถวหน้าจึงนั่งหลบอยู่ด้านหลังพระพุทธองค์ทรงเนรมิตรูปหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่ง ให้มีรูปสิริโฉมงดงามที่สุดที่จะหายญิงใดในปะทภีมาเปรียบได้ให้หญิงนั้นดูประหนึ่งว่าถือพัดวีชนีถวายงานพัดอยู่เบื้องหลังของพระพุทธองค์และให้สาม,มารถมองเห็นได้เฉพาะพระพุทธองค์กับพระรูป,ปนันทาเทรีเท่านั้นพระรูป,ปนันทาเทรีได้เห็นหญิงงามรูปเนรมิตนั้นแล้วก็คิดว่าเราหลงผิดคิดมัวเมาอยู่ในรูปโฉมของตนเองโดยใช่เหตุ ึงมิกล้ามาเฝ้าพระพุทธองค์หญิงคนนี้มีความสนิทสนมอยู่ในสำนักพระบรมาสารีรารูปโฉมของเรานั้นเทียบไม่ได้ส่วนเสี้ยวที่16ของหญิงนี้เลยดูนางช่างงามยิ่งนักผมก็สวยหน้าผากก็สวยหน้าตาก็สวยทุกสิ่งทุกอย่างช่างสวยงามพร้อมทั้งหมดเมื่อพระรูป,ปานันทาเทรีกำลังพเพลิดเพลินชื่นชมโฉมของรูปหญิงนั้นพระพุทธองค์ ทรงอธิฐานให้รูปหญิงนั้นปรากฏอยู่ในวัยต่างๆตั้งแต่เป็นหญิงสาววัยรุ่นเป็นหญิงสาววัยมีลูกหนึ่งคนมีลูกสองคนจนถึงวัยกลางคนวัยชราและวัยแก่งอมผมงอกฟันหักหลังค่อมและล้มตายลงในขณะนั้นร่างกายมีหมูนอนมาชอนชัยเจาะจินเหลือแต่โครงกระดูพระพุทธองค์ทรงทราบว่าพระรูป,ปนันทาเทรี เกิดความสังเวชสลดจิตเบื่อหน่ายในรูปกายที่ตนยึดถือแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนนันทาเธอจงดูอัตภาพร่างกายอันเป็นเหมือนเมืองแห่งกระดูกนี้อัธีนังนักขรังอันกระสับกระสายไม่สะอาดอันบูดเน่านี้เถิดเธอจงอบรมจิตให้แน่วแน่มั่นคงมีอารมณ์เดียวในอสุภกรรมฐานจงถอนมานะละทิฐิให้ได้แล้ว จิตใจของเธอก็จะสงบจงดูว่ารูปนี้เป็นฉันใดรูปของเธอก็เป็นฉันนั้นรูปของเธอเป็นฉันใดรูปนี้ก็เป็นฉันนั้นรูปอันมีกลิ่นเหม็นบูดเน่านี้ย่อมเป็นที่เพลิดเพลินอย่างยิ่งของผู้โง่เขลาทั้งหลายพระรูป,ปนันทาเถรีทรงกระแสจิตไปตามพระพุทธดํารัสเมื่อจบลงก็สิ้นจิเลสาสวะ บรรลุพระอารหัตผลเป็นพระอเสขบุคคลในพระพุทธศาสนาปรากฏว่าเมื่อพระนางสำเร็จเป็นพระอาราหาันแล้วเป็นผู้มีความชำนิชำนาญพิเศษในการเพ่งด้วยฌานด้วยเหตุนี้พระบรมศาส,สดาจึงทรงยกย่องพระนางไว้ในตำแหน่งเอตตะคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้เพ่งด้วยฌานหรือผู้ทรงฌาน